ไปดูเรื่องอุบัติเหตุหน่อยท่านผู้ชมนะฮะนะวันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะอุบัติเหตุเกิดช่วงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือช่วงสายๆของวันนี้เขาบอกว่าเกิดเหตุเครนล้มทับห้องเช่าใกล้กับตลาดเสริมสุขอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเบื้องต้นเขารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกสองรายณขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการท่านผู้ชมนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบ่อและเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นห้องเช่าลักษณะเป็นห้องแถวซึ่งมีประชาชนเนี่ยพักอาศัยอยู่บางส่วนได้รับความเสียหายท่านผู้ชมนะฮะสอบถามเนี่ยผู้บาดเจ็บนะเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็พักอาศัยอยู่บริเวณภายในห้องแถวเนี่ยแหละก่อนที่เครนเนี่ยท่านผู้ชมนะเครนก่อสร้างเนี่ยมันจะล้มทับใส่ห้องแถวเสียหายจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลแล้วท่านผู้ชมนะฮะส่วนผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมเขาบอกว่าสภาพเนี่ยขออนุญาตท่านผู้ชมที่กำลังทานข้าวด้วยเขาบอกว่าสภาพเนี่ยร่างแหลกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆกระจัดกระจายเนื่องจากถูกแผ่นปูนเนี่ยที่ใช้ถ่วงน้ำหนักเครนเนี่ยนะหล่นทับซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำผ้าขาวเนี่ยไปคลุมร่างไว้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นคนงานก่อสร้างหรือเป็นประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณจุดนี้เครนที่หล่นทับห้องแถวเนี่ยเขามีรายงานว่าเป็นการดำเนินการก่อสร้างคอนโดมิเนียมสูงประมาณห้าชั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปก็มาอัปเดตให้ฟังสำหรับเรื่องราวของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในเรื่องของการก่อสร้างก่อนหน้านี้ก็จะมีนะอุปกรณ์อะไรเนี่ยที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยไอ้สะพานเป็นแนวอะไรอย่างเงี้ยมันก็หล่นใส่รถบ้างอะไรบ้างนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ